อย่างในสวนของเรานี่มีเทคนิคอ่าอะไรไหมที่เป็นอ่าการเพิ่มช่วยอ่าให้ลูกแต่แต่ละทลายเนี่ยให้มันให้มันมีลูกอ่าออกลูกดกอะครับ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผมอ่านี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะอ่ากะเปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องกะอ่ามาเบิงสวนสวยๆนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกสิพาพี่พาน้องมาเบิงการทำสวนมะพร้าวนะครับพี่น้องครับอ่าสำหรับมื้อนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกได้ว่าการเฮ็ดสวนมะพร้าวนี่อ่าหลายๆคนออกจะบอกว่ามันได้ผลผลิตอ่าซ่าว่าซั่นว่ามันบ่คุ้มกับการลงทุนว่าซั่นเพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่ต้องใช้ระยะเวลานะครับกว่ามันจะออกผลผลิตนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้คลิปนี้ผมก็สิพาพี่พาน้องมาพูดคุยกับอ่าคนคนหนึ่งนะครับเนาะที่เพิ่นทำสวนมะพร้าวนะครับเนาะอ่าที่มาเบิ่งกันว่าแนวคิดนี่เพิ่นเป็นจังไดนะครับเนาะคือตัดสินใจเฮ็ดสวนมะพร้าวนั้นนะครับพี่น้องซึ่งคนคนนี้นะครับอ่าเพิ่นมีอ่าธุรกิจอีหยังมากมายหลายอย่างนะครับเด้ออ่าแต่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือเลือกเฮ็ดที่จะสวนเฮ็ดสวนมะพร้าวเพิ่มเติมนะครับเนาะอ่าจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยอ่าในคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมอ่าเสี่ยต้นนะครับ
อ่าเจ้าของเดียวกับเต็นท์รถต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์อ่าแล้วก็ฟาร์มวัว
ครับต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ครับ ต้นทอนฟาร์มครับ
ต้นทอนฟาร์มนะครับผมอ่าแล้วก็มีธุรกิจหลายอย่างครับพี่น้องแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะอ่านอกจากธุรกิจแล้วเพิ่นจะมีในส่วนของอ่าการเกษตรนะครับในการทำสวนมะพร้าวเนาะวันนี้ก็สิเริ่มถามเลยครับว่าการทำสวนมะพร้าวนี่ปกติตอนนี้นี่ของอ่าสวนมะพร้าวของเสี่ยต้นเนี่ยเริ่มมานานยังครับ
เริ่มมาได้เจ็ดปีนี้ครับ
เจ็ดปีนี้
ครับ
แล้วอย่างที่เห็นอยู่อยู่ตรงนี้บริเวณสวนตรงนี้พื้นที่กี่ไร่ครับ
อ่าตรงนั้นที่เราที่ที่เฉพาะทำสวนมะพร้าวเนี่ยแปดไร่ครับ
แปดไร่นะครับผม
ครับ
เจ็ดปีแปด แปดไร่นะครับสวนมะพร้าวตรงนั้นนะครับผมแล้วทีนี้ต้นมะพร้าวจำนวนที่อยู่ในสวนนะครับประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ครับ น่าจะอยู่ที่พันต้นนะครับ
พันต้นได้นะครับผมอ่า
ครับประมาณพันต้น
แล้วการทำสวนมะพร้าวนะครับมีหลายคนเขาบอกว่าอ่ากว่าจะได้ให้ผลผลิตให้ลูกอ่ะมันนานครับผมอย่างของเราที่เสี่ยต้นปลูกเนี่ยครับอ่าปลูกมาแล้วกี่ปีถึงจะให้ผลผลิตครับ
มันเริ่มเริ่มปีที่สี่ปีที่สี่ถ้าเราให้น้ำดีมีปุ๋ยให้เขาเนี่ย
อืม
ปีที่สี่เริ่มได้ผลผลิตแล้วครับ
อ่า
อาจะแซงแรกก็อาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ
พอปีที่สี่ตกปีที่ห้าปุ๊บนี่เริ่มเริ่มผลผลิตเต็มที่นะครับ
ครับ
จากห้าปีไปเนี่ยก็เก็บผลผลิตอย่างเดียว
อืม ครับผม
ครับ
แล้วอ่าหลังจากที่ให้ผลผลิตมาแล้วล่ะครับอ่าตอนนี้ผลผลิตของเราเนี่ยเอาไปขายที่ไหนบ้างครับหรือมีคนมาซื้อหน้าสวนหรือเอาไปขายที่ไหนครับ
ตอนนี้เราไม่ต้องไปเลยครับมีแต่เราโทรแจ้งเขาได้เลยว่า
อ่า อืม
มะพร้าวเราพร้อมตัดแล้วนะอย่างเงี้ยเขาก็จะมาตัดให้เราเองรับซื้อให้เราถึงที่มะพร้าวไม่พอขายครับตอนนี้ <laughs> ไม่พอขายครับ
ครับ อ๋อ ไม่พอขายตอนนี้นะครับผม อ่าก็แสดงว่าตอนนี้มีกลุ่มลูกค้าประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับมีครับ
แล้วย้อนย้อนไปที่เอ่อตอนเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับเรื่องของการดูแลมะพร้าวเป็นไงบ้างครับดูแลยากไหม
ถามว่ายากไหมอ่าตอนแรกๆถือว่ามะพร้าวนี่ไม่ยากนะครับ แต่ต้องเอาใจใส่มันตอนช่วงแรกๆก็คือ
ครับ อืม
ศัตรูของมะพร้าวก็คือด้วง
ด้วงมะพร้าวเนี่ยครับ
ด้วงเขาเรียกว่าด้วงอะไรด้วงที่มีเขาอะครับ
อ่าอ๋อด้วงด้วงกว่างเปล่า
อ่าด้วงกวางครับตัวนั้นมันจะเจาะที่ยอดมะพร้าวเราจะต้องใส่ใจหน่อยคือ
ครับผม ครับ
ถ้าช่วงนั้นเราต้องเดินพยายามเดินดูถ้ามีรูมีอะไรเนี่ยให้เราเอาน้ำยาหยอดใส่รูเขาก็จะออกมาตายนะครับ
ครับ อืม
มีแค่นั้นศัตรูของเขามีแค่นั้นอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ต้องกลัว
ครับผม
นะครับ มันจะไม่ยุ่งยากเหมือนพืชตัวอื่น
อืม
มะพร้าวนี่มีตัวเดียวที่ทำให้มะพร้าวตายได้คือด้วง
ครับ
นะครับ
อ่า แล้วช่วงนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกเนี่ย อ่า หลังจากที่ได้ผลผลิตมาแล้วเรามีวิธีการหาตลาดยังไงครับผม หาคนมาซื้อของเรายังไงครับ
ตอนหาตลาดนี่คือของของผมนะครับผมผมไม่ได้หาตลาดเลยเพราะว่าของผมนี่มันคือมันมีพรรคพวกที่อยู่ในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ด้วยกันแล้วเขาเข้ามาเจอพอเข้ามาเจอมันมีญาติพี่น้องที่เขาอยากขายผลไม้
ครับ อ๋อ ครับ อืมๆ อา ครับ
เขาก็เลยเข้ามากันเองนะครับเพราะว่าถ้าแถวทางยโสเราเนี่ยไม่มีสวนมะพร้าว
อา ครับ
นะครับพอมาเจอของเราปุ๊บแล้วน้ำมะพร้าวของเรามันเป็นมะพร้าวบ้านแพ้วที่ผมเอามาลง
อือฮึ อ๋อ
นะครับกลิ่นมันก็หอม
ครับ
น้ำมันก็หวาน
อา
มันก็เลยปากต่อปากนะครับตอนนี้ก็แม่ค้าคือมาจอง
ครับผมคือ ครับ
คือแค่กลุ่มเดียวนี่เราก็เอาให้เขาไม่หมดเลย
อืม <chuckles> คือสรุปที่มะพร้าวที่ปลูกอยู่ในสวนนี้ก็คือเป็นมะพร้าวของบ้านแพ้วสมุทรสาครครับผม
บ้านแพ้วครับ
อ่า นี่นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะปลูกในเรื่องของ อ่า มะพร้าวนะครับผม ก็มาเยี่ยมชมแล้วก็มาศึกษาที่สวนของ อ่า ทางเสี่ยต้นได้นะครับผม อันนี้นะครับ อย่างในสวนมะพร้าวตามที่ผมดูเนี่ยครับ อ่า แต่ละต้นคือจะให้ลูกดกนะครับผม
ครับ
อย่างในสวนของเรานี่มีเทคนิค อ่า อะไรไหมที่เป็น อ่า การเพิ่มช่วย อ่า ให้ลูกแต่ แต่ละทลายเนี่ยให้มัน ให้มันมีลูก อ่า ออกลูกดกอะครับ
ปริมาณของปุ๋ย
ก็ใส่ปุ๋ย
นะครับต้องใส่ปุ๋ยอย่าง
ครับให้เพียงพอ
เราต้องดูต้นมะพร้าวเราด้วยว่าต้นมะพร้าวเราสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับถ้าการดูต้นมะพร้าวสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เราดูที่จั่นแรกของมัน
ครับ อืม
จั่นแรกมันปุ๊บเมื่อเมื่อออกมาเนี่ยมันจะเห็นว่าลูกมะพร้าวเราออกมาเนี่ยบางทีทลายหนึ่งเยอะมาก
ครับ
แต่พอเราดูไปสักพักลูกเราหล่น
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกเราหล่นเหลือลูกสองลูกนี่แสดงว่าให้คิดไว้เลยว่าปุ๋ยเราไม่พอ
อืม
นะครับคือมะพร้าวเนี่ยมันต้องการกินปุ๋ยกินปุ๋ยแล้วคราวนี้พอมันไม่พอปุ๊บมันก็ต้องสลัดลูกมันออกสลัดลูกมันออกให้เหลือลูกที่เขาสามารถที่จะไปกินปุ๋ยมันได้นะครับตอนนี้ผมก็เลยใช้วิธีที่ที่ที่ทำมานะตอนนี้ที่ลูกมันดกเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มะพร้าวเราออกจันทร์เนี่ยให้ใส่ไปเลยนะครับปุ๋ย
ครับ ครับ อืม
ต้นละหนึ่งกิโล
อืม ต้นละ หนึ่ง กิโลนะครับ
ใช่ครับต้นละหนึ่งกิโลห่างประมาณห้าสิบเซนรอบต้น
อืม ครับ อืม
แล้วสังเกตได้ลูกจะจับ
ครับผม
นะครับถ้าเมื่อลูกมันยังไม่จับเราสามารถเพิ่มเพิ่มปริมาณปุ๋ยได้อีกเราอย่าประหยัดปุ๋ยช่วงช่วงที่เขาออกลูกนะครับ
ครับ
ถ้าเราประหยัดปุ๋ยเมื่อไหร่เราจะไม่ได้ลูก
ครับ
เราก็ใส่ไปประมาณขั้นขั้นต่ำเลยประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลต่อต้นนะครับ
อืม ครับ
นะ
แล้วทีนี้ในเรื่องของผลผลิตล่ะครับ อย่างปัจจุบันนี้ในสวนของเราเนี่ยครับ ขายมะพร้าวนี่ตอนนี้หน้าสวนนี้ลูกละเท่าไรครับ
ลูกละสิบบาทครับ
ลูกละ สิบ บาทนะครับผม
ครับ
อ๋อ ก็แสดงขนาดลูกละ สิบ บาท คือปี ปีหนึ่งผลผลิตทั้งหมดอะครับ ทั้งปีจะจับอยู่ที่ประมาณเท่าไรครับ
ถ้าทั้งปีแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าผมคิดเป็นเดือน อันนี้ผมขายยังไม่ถึงพันต้นเพราะว่ายังไม่ทันได้ออกหมดนะฮะ
อ่า ครับ
เดือนหนึ่งได้ประมาณสี่ห้าหมื่น
เดือนต่อเดือนนะครับ
ต่อเดือนครับ
โอ้โห นี่นะครับ หลังคือหลังจาก สี่ ปีที่ให้ผลผลิตมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
นี่นะครับ การทำสวนมะพร้าวนะครับ ปีปีหนึ่งก็อย่างที่ทางเสี่ยต้นบอกนะครับผม ขนาด อ่า ต้นมะพร้าวที่อยู่ในนั้นคือจะเป็นสองรุ่นนะครับ เห็นที่เห็นอ่าก็คือ
สองรุ่นครับ รุ่นปลูกใหม่กับรุ่นปลูกมาแล้ว
อ่า ก็คือเฉพาะรุ่นที่ให้ผลผลิตไปแล้วเดือนเดือนหนึ่ง อ่า ก็คือประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น นะครับผมอ่า
ใช่ครับใช่
แล้วถ้าสมมุติว่ามีใครสนใจอยากจะได้พันธุ์มะพร้าวแบบที่อยู่ในสวนของเสี่ยต้น
มีแบ่งขายครับ
อ่า มี มีขายอยู่ใช่ไหมครับ
มีครับมี
เราจะหาซื้อได้ที่ไหนครับ ต้นเท่าไหร่
มาที่ผมเลย ผมจะขายให้ต้นละร้อยยี่สิบบาทครับ
อ่า ต้นละ ร้อยยี่สิบบาท
แต่ถ้าเราไปรับที่บ้านแพ้วเลยเขาจะขายต้นละสองร้อย
อ่า
แต่ของผมนี่ผมทำไว้ให้เกษตรกรด้วยกันนะครับมีไว้แบ่งให้ขายก็ต้นละร้อยยี่สิบบาท
อืม อ่า
นะครับ
เนี่ยครับ ต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่ามะพร้าวที่ปลูกนี่คือเป็นมะพร้าวของบ้านแพ้วนะครับผม
บ้านแพ้วแท้ๆครับ
อ่านะครับผม แล้ว อ่า เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ เพื่อมีคนสนใจครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหกสี่ เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ หรือมาที่สวนได้เลยมาดูผลผลิต
ครับผมมามามาชิมได้นะครับ
มาชิมก่อน
มาชิมได้ครับ
ว่ามะพร้าวของผมมันเป็นยังไง พอจะเอาไปปลูกไหม
อ่า
เผื่อเราจะได้คุยกัน
ครับ
จะได้ เพราะว่าถามว่าผมก็ เอ่อ มี มีเสียมาบ้างด้วยอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเราได้เข้ามาถามแล้วเข้ามาคุยโอกาสที่เราไปปลูกแล้วได้ผลผลิตมันจะเยอะกว่า
อ่าครับ อ่า อ่า อ่า
มันไม่เหมือนผมทำแรกๆ ผมก็เสี่ยงทำนะฮะแต่ตอนนี้เราทำมา
ครับผม เสี่ยงทำ
เจ็ดแปด ปีเราก็จะรู้จะแนะนำได้นะครับว่าคุณจะปลูกแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
อ่า ครับผม อ่า นะครับ คือต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทางเสี่ยต้นนี่คือ อ่า จบมาทางด้านวิศวะนะครับผม
ครับผมจบ
วิศวะแล้วก็มาทำสวนมะพร้าวนี่คือความรู้มันคนละ คนละด้านคนละด้านอ่า
คนละเรื่องเลยครับ
คนละด้านเลยนะครับผม
<laughs> ครับ
แล้วทีนี้อย่างของในองค์ความรู้ของเรานี่ศึกษานี่คือเราศึกษาเองหรือไปรับการอบรมที่ไหนไหมครับ
ไม่ได้ไปครับ เพียงแต่
อืม
เอ่อ บังเอิญผมไปเจออาจารย์คนหนึ่งแกอยู่วาริน
อืม
จังหวัดอุบลนะครับ
ครับผม
พอดีก็เลยได้ศึกษาถามแกแกก็เลยบอกวิธีการปลูก
อืม
วิธีการบำรุงรักษายังไง ศัตรูมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกัน เหมือนนะ คนที่จะไปปลูกใหม่ ผมถึงอยากให้เข้ามาหาผมหรือไปหาปรึกษาคนที่เขาปลูกแล้ว
อา ครับ
เราจะได้ ได้รู้เลย ไม่ต้องไปนั่งลองผิดลองถูกนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าไปลองผิดลองถูกแล้วก็เสียงบประมาณทิ้งเฉยๆเสียเวลาด้วย
เสียเวลา ครับผม
แต่ถ้ามาแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าคุณตามทำตามที่เราบอกโอกาสที่คุณ
อา
อ่า จะเสียไปเนี่ยน้อยน้อยลงหน่อยนะครับ
ครับ อืม นี่นะครับผม อ่า ในส่วนของทางเสี่ยต้นนะครับ คือ อ่า อาชีพหลักตอนนี้คือมีธุรกิจเต็นท์รถนะครับผมเต็นท์รถชื่อ
ครับเป็นรถครับ
ชื่อเต็นท์รถอะไรครับ
ต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ครับ
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีฟาร์มวัวในส่วนของต้นทอนฟาร์มนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะทำสวนหรือว่าทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจนะครับผมก็ขอย้ำเลยครับว่าทางเสี่ยต้นนี่คือแรงบันดาลใจให้อย่างดีเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ผมจะพาทุกๆท่านไปเยี่ยมชมสวนไหนไปสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของอะไรบ้างนะครับผมก็จะพาทุกท่านไปดูในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่ทางเสี่ยต้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ